ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ไล่ให้ฟังทีละข้อนะครับ ว่าวิธีการเริ่มต้นการใช้งาน Auto Pilot เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราล็อกอินบัญชีเทรดของเราไว้ในมือถือนะครับแล้วก็ล็อกอินไว้แบบนี้นะครับเข้ามาที่แอป MT5 ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับจะมีคำว่าเปิดบัญชีใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์โบรกเกอร์ให้เราเลือกเนาะเราก็ search ไปเลยนะครับ อย่างของผมก็ใช้ดูพามนะครับ ก็พิมพ์ดูแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ ดูเทคโนโลยีสิงคโปร์นะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นไลฟ์นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราล็อกอิน demo เราเข้าไม่ได้ เราก็ใส่เลขพอร์ตของเราเข้าไปเลย 501 อะไรก็ว่าไปนะครับ 000 นะครับ แล้วก็ใส่ password ตอกแตกตอกแตกอะไรไปนะครับ พอใส่ไปเสร็จแล้วนะครับ ถ้าล็อกอินมาเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นชื่อเรา แล้วก็มีเลขพอร์ตของเรานะครับ แล้วก็จะมีตังค์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบการเข้าออเดอร์ให้ดูนะครับ ในข้อที่1เนี่ยเขาเขียนว่าเปิดออเดอร์ XAU USD 0.01 lot buy หรือ sell อะไรก็ได้ 1 ออเดอร์เท่านั้นนะครับอ่ะตอนนี้นะครับบัญชีเทรดของผมก็เป็น XAU USD แล้วนะครับ จริงมันมีหลายคู่เนาะผมก็กดเป็นคู่ทองขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดนี่เลยนะครับ จะมีปุ่มมุมขวาบนเนาะที่เป็นแบบ รูปกดออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับกดที่มุมขวาบนนะครับ ของ iPhone เป็นแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าของ Android อยู่ตรงไหน ทีนี้ผมจะทดสอบนะครับด้วยการกด 0.01 นะครับสำหรับใครที่มีทุน 10,000 เซนนะครับ ก็แนะนำกดเป็นแค่ 0.01 เท่านั้นนะครับ อย่างอันนี้นะครับกราฟกำลังเทลงมาเนาะ กราฟกำลังเทลงมา ลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำ buy นะครับ ลักษณะแบบนี้ผมแนะนำ sell นะครับ เพราะว่าเราเห็น high เนาะ1 2 3ปั้งเข้าให้นะครับ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ เราได้เข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ นี่ได้เข้าออเดอร์ sell ตรงนี้ แล้วก็ตัวระบบนะครับก็จะตั้ง SL ให้กับเราเองนะครับ แล้วก็ตัวระบบก็จะตั้ง TP ให้กับเราด้วยนะครับ ผมแค่กดออเดอร์ sell 1ออเดอร์แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เขาก็ ตั้งให้เราหมดเลยนะครับ ทั้ง SL ทั้ง TP นะครับ แล้วก็เราไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่ะข้อที่ 4 นะครับ การกดออเดอร์เพิ่มระหว่างทางระบบจะมองว่าเป็นส่วนเกิน ระบบจะลบออเดอร์ที่เราเผลอเปิดออเดอร์นั้นออกทันที แต่ยังไงเราก็ไม่ควรเปิดออเดอร์เพิ่มระหว่างทางนะ เพราะจะเป็นการรบกวนการทำงานของระบบนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ การปิดออเดอร์ระหว่างทางที่ระบบกำลังทำงานอยู่ ระบบจะมองว่าเรากำลังรบกวนการทำงานของเขานะครับ ระบบก็จะ เปิด ออเดอร์ที่หายไปกลับคืนมาทันที แต่ยังไงก็ไม่ควรไปปิดออเดอร์ที่ระหว่างที่ระบบยังไม่จบนะ ก็ไม่ควรทำนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ เมื่อถึงระยะเก็บกำไร ระบบจะล็อกกำไรไว้ให้กับเราเองนะครับ ให้เราใช้คำสั่งปิดสถานะทั้งหมดนะครับ จะถือเป็นการจบการทำกำไร 1 รอบ เราสามารถเช็คกำไรจากประวัติรายวัน หากต้องการขึ้นรอบใหม่ให้กลับไปเริ่มข้อ 1 ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเก็บกำไรจริง ๆ ให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะอย่างอันนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นเลขมันวิ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ 4.15 4.14 อย่างเงี้ยวิ่งสลับกันเห็นไหมครับ แต่เลขข้างบนจะไม่ขยับเลย 2.33 อย่างเงี้ย บางที spread อาจจะวิ่งบ้างนะครับทำให้ 2.33 วิ่งไป 2.34 2.32 อะไรเงี้ยก็จะมีวิ่งบ้าง แต่ว่าหลักๆก็คือจะนิ่ง ๆ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเก็บกำไรให้ดูสำหรับ iPhone นะครับ ก็จะต้องสไลด์ออเดอร์อะไรก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการปิดรวบทั้งหมดอยู่ดีนะครับสไลด์อันไหนก็ได้นะครับผมจะสาธิตสไลด์อันนี้ละกัน ถ้าสไลด์มาแล้วนะครับ มันจะมีจุด 3 จุด กดที่จุด 3 จุดนะครับ จะขึ้นว่าคำสั่งจำนวนมากนะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ เราก็กดคำสั่งจำนวนมาก จะมีคำว่าปิดสถานะทั้งหมด ถ้าเรากดตรงนี้ออเดอร์ทุกออเดอร์ตรงนี้จะหายไปหมดเลย แต่ถ้าเป็น Android นะครับ ให้เราจิ้มค้างไว้นะครับจิ้มค้างไว้ก็จะขึ้นคำว่าคำสั่งจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ 1 2 3ปึ๊บ มันก็จะปิดหมดเลยเห็นไหมครับ ออเดอร์ที่เราถือมาไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนนะครับ มันก็จะมาปิดที่เดียวกันนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ระบบมีฟังก์ชันหยุดอัตโนมัติเมื่อถึง step ที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เซตไว้ที่ step 5 นะครับให้หยุดเพื่ออะไรนะครับ แล้วระบบจะทำงานต่อยังไง รบกวนทุกคนนะครับ ศึกษาจากคลิปวิดีโอ Pause and Play นะครับ